กมเบาสมองนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะเข้าเล่นมาฆ่าเวลานะครับ เกม Photo Hunt มันก็จะเริ่มมามีเสียงเพลงในการจับเวลาก็ห้าจุดผิด อ่านี่ครับผมเห็นแล้ว หนึ่ง สองก็เอาเป็นมือสีเหลืองไม่ใช่ซิมสัน สามกองทัพอากาศจะมีอะไรนี่หรือเปล่าอ๋อมีมีมีตรงนี้ครับ เอ่อมีมีคนตรงนี้ครับสี่ เหลืออีกหนึ่งจุดนะฮะ ยังหาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตรงนี้หรือเปล่า เอ่อตรงนี้ตรงนี้อ๋อนี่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 เจอแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมกลมๆไปต่อไปครับอันนี้ก็เป็นภาพไฮโซคะน้าหมูกรอบ อ่าโอเคต่อมาอันนี้นี่นี่ครับเห็นชัดๆเลย แล้วก็เอ่อฟันฮะ อ๋อ แม่เห็นฟันก็จะฟันซะแล้ว สามนะครับตรงนี้ แล้วก็ เออ แม่มันหายไม่เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหรือเปล่า ตรงหัวก็ไม่มี กระดุมนี้ก็เหมือนกัน เอ่อเหลือเก้าวิแล้วครับ ทุกคนตรงไหนตรงไหนช่วยกันดูหน่อย เออตรงไหนตรงไหนไม่เห็นแล้วไม่เห็นหมดเวลาครับ ถ้าทุกคนอยากเล่นเกมเบาสมองฆ่าเวลานะครับเข้ามากันได้ที่เกม photo hunt dot com นะฮะเดี๋ยวผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะ